ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ สวนเมล่อนนายโยเขาฉกรรจ์นะครับถ้า เพื่อนๆได้ติดตามรับชมก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับวันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับมาเยี่ยมมาหานะครับอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กำลังจะให้ปุ๋ยพอดี
อ่า
นะครับช่วงนี้เมลอนก็อยู่ในช่วงของการเริ่มผสมเกสรละนะครับทีนี้ลักษณะปุ๋ยเนี่ยนะครับผมก็เป็นการซื้อมานะครับอย่างนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดซึ่งจะละลายน้ำได้ดีนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำได้ดีตอนนี้เมลอนเราจะ กินปุ๋ยให้ปุ๋ยต่อต้นประมาณ 0.5 กรัมต่อต้นนะครับโรงนี้ก็ประมาณ300ต้น300ต้นก็150กรัม
อืม
เดี๋ยวผมจะ ละลายน้ำนะครับละลายน้ำก็ง่ายๆนะครับเมื่อเราชั่งตวงปุ๋ยมาเสร็จปุ๊บเราก็ทำการละลายน้ำนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะปล่อยไปตามระบบน้ำเลยนะครับ น้ำอันนี้ มันก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นน้ำบาดาลพอเป็นน้ำบาดาลปุ๊บค่า EC มันก็จะเยอะ นะครับค่า EC มันก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นการทำปฏิกิริยาจริงๆมันก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับมีบ้างเล็กน้อยมันก็จะอาจจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ
แล้วอัตราปุ๋ยต่อน้ำนี่เท่าไหร่ฮะ
ก็ เมื่อกี้ที่บอกแล้วก็คือว่าต้นละ 0.5 เนาะผมก็300ต้นผมก็ชั่งมา150กรัมทีนี้ผมก็จะปล่อยทีเดียวให้ปุ๋ยหมดไปก่อน
อืม
แล้วรอบต่อไปก็จะเป็นการปล่อยน้ำอย่างเดียวละ
อืม
นะครับก็คือน้ำปกติขนาดนี้มันก็จะประมาณ150ลิตร
อืม
ใช่ไหมครับ150ลิตรก็ต้น300ต้นก็เที่ยวหนึ่งก็ประมาณสัก500ซีซี
กี่วันครั้งครับเนี่ย
ให้ทุกวันครับ
ให้ทุกวัน
ครับ
ทุกเช้า
เมลอนต้องกินปุ๋ยทุกวัน
อ๋อแล้ว
นะครับ
วันละกี่รอบครับหลังจากให้ปุ๋ยหนึ่งรอบเช้าแล้วต่อไปก็เป็นอะไรนะให้น้ำ
ให้น้ำเราดูตามสภาพครับ
อืม
ดูตามสภาพปกติแล้วก็อันนี้เป็นแปลงลงดินเพราะฉะนั้นจะเก็บความชื้นได้ค่อนข้างดี
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้อยู่2ครั้งนะครับ ช่วงเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วงอาจจะประมาณสักบ่าย2ครั้งหนึ่งเพราะแดดกำลังแรงใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดฝนตกเราก็ไม่ต้องให้เราก็ต้องมาดูตามสภาพหน้างานครับว่าจะให้หรือไม่ให้นะฮะ เนี่ยครับแล้วเมื่อละลายปุ๋ยแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปปล่อยเข้าในโรงเรือนกัน เรียบร้อย ก็อันนี้เป็นระบบของ วงจรแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
อืม
ซึ่งผมก็ได้ รับโครงการมาจากทางสำนักงานเกษตรจังหวัดโครงการปลูกเมลอนจังหวัดสระแก้ว
อืม
นะครับเขาก็ให้โรงเรือนมาด้วยแล้วก็ให้แผงโซลาร์เซลล์มาด้วย
อืม
เมื่อกี้ดูแผงโซลาร์เซลล์
ครบเซตเลยใช่ไหมฮะ
ครับครบเซตเลยฮะ
ถ้าตีเป็นมูลค่านี่เท่าไหร่เนี่ย
ประเมินไว้ชุดนี้ทั้งนี้ด้วยนะครับ
อืม
แผงโซล่าปั๊ม
ระบบ
ระบบน้ำนะครับแล้วก็โรงเรือน งบเห็นว่าน่าจะประมาณสัก200,000 บาท
อืม
นะครับตอนนี้ระบบของ แผงโซลาร์เซลล์มันมีหลายอย่างแต่ที่เขาจัดมาให้เนี่ยเขาเรียกว่าระบบ on off grid
อืม
ระบบ on off grid หมายถึงว่าคุณสามารถใช้ได้ ทั้งระบบแบตเตอรี่ที่ประจุพลังงานกับไฟฟ้าร่วมกัน
อืม
นะครับโดยผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟนะครับแปลงไฟจาก220 โวลต์นะครับให้มา ทำงานร่วมกับปั๊มได้ในทั้งแบบแบตเตอรี่แล้วก็แบบของไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราใช้พลังงานที่อยู่ในแบตเตอรี่หมดนะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์ก็จะตัดอัตโนมัตินะครับให้มาใช้ไฟฟ้าแทนจะได้เป็นการใช้แบบเป็นการต่อเนื่องนะครับ
อืม
นะฮะ
คือมันจะตัดตึ๊บตับเลย
ครับ
อัตโนมัติเลย
ตัดอัตโนมัติเลยครับถ้าพลังงานแบตเตอรี่หมดแบตเตอรี่อ่อนเสร็จปุ๊บมันก็จะตัดเป็นการใช้ไฟฟ้าแทน
อืม อืม
ครับระบบนี้ก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับไม่เหมือนกับทั่วไปที่เขาใช้
อืม
เป็นระบบแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวที่ใช้ได้เฉพาะแค่ตอนกลางวันเท่านั้น
อืม
นะครับอันนั้นมันจะไม่มีแบตเตอรี่ก็คือมีแสงแดดก็ใช้กันไป
ระบบ
แดดอ่อนมันก็ทำงานน้อยแดดเยอะก็ทำงานเยอะแต่แบบนี้มันจะทำงานคงที่โดยระบบอินเวอร์เตอร์มันจะจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้ค่อนข้างคงที่
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็จะตัดจากพลังงานแบตเตอรี่เป็นไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าเป็นแบตเตอรี่เขาจัดการโดยเขาเองนะครับอันนี้แผงนี้ก็330 วัตต์2แผงก็660
อืม
วัตต์นะครับทีนี้ปั๊มนี่ก็ใช้กับขนาด
อืม
ครึ่งแรงม้านะครับปั๊มใช้ขนาดครึ่งแรงม้านะครับเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นปั๊ม DC หรือปั๊มไฟฟ้า
อันนี้เป็นปั๊มไฟฟ้า220โวลต์ครับแต่เขาจะถูกแปลงตัวนี้
อ๋อมัน อ๋ออันนี้เขาแปลง มาแล้วอืม
มันเขาไม่ได้แปลงครับเป็นใช้กับไฟฟ้า220โวลต์เนี่ยแหละแต่ว่าจะถูกแปลงโดยระบบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้
อ๋อ อ๋ออินเวอร์เตอร์แปลงเป็น220
ครับ
จากไฟแบต
ครับ
อืม
จากแบตเตอรี่เขาจะแปลงไปในกรณีที่ยังมีพลังงานอยู่นะครับ
อืม
แต่ถ้าพลังงานจากแบตเตอรี่หมดหรือในช่วงตอนกลางคืนนะครับเขาก็จะตัดเป็นให้เราใช้ระบบไฟฟ้าของเราไปซึ่งเราจะต้องต่อระบบไฟฟ้าเข้าไปด้วย
อืม อืม
เพราะนั้นเป็น2ระบบ
แบบนี้ก็ดีนะ
นะ
แต่ถ้าใครไม่มีไฟฟ้าก็
ก็ไปเลือกใช้เฉพาะแผงไม่ต้องมีตัวนี้
อ่า อืม
ก็ไปใช้ตัวนี้สำหรับใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มตัวนี้ก็จะต้องเป็นปั๊มที่ไม่ได้ใช้กับ220โวลต์จะต้องเป็นปั๊มที่ใช้กับพลังงานแสงอาทิตย์เท่านั้น
อันนี้ก็ อืม อืม อืม
ครับก็ต้องเลือกอุปกรณ์ให้ match กัน
แล้วทีนี้ดูระบบการทำงาน
ฮะ การให้ปุ๋ยใช่ไหม
คือ ครับการทำงานของระบบเขาเนี่ยเขาจะยังไง
ก็อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมต่อก็คือต่อ
อันนี้มันเป็นอัตโนมัติใช่ไหมครับหรือเราต้องเปิดมือ
เปิดมือครับแต่ว่าผมต่อตัวนี้เพิ่มตัวเนี้ย
อืม อืม
มันจะเป็นตัวควบคุมอัตโนมัติถ้าเราปิดน้ำปลายทาง
อ่า
ปั๊มก็จะหยุดทำงาน นะครับปั๊มจะหยุดทำงานแต่ถ้าเราเปิดปั๊มก็ทำงานแต่ถ้าเราปิดปลายทางปั๊มก็จะตัด
อืม อืมอ๋อ
ครับ อันนี้เราก็มาติด
ตัวอะไรนะเขาเรียกแรงดันใช่ไหม
ตัวกำหนดแรงดันให้มันเป็นปั๊มออโต้
อ่า อืม
เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ปั๊มออโต้มา
อืม ถ้าสมมติดูสาธิตระบบถ้าดูดน้ำปุ๋ยเข้าปุ๊บมันจะไปยังไงต่อฮะ
ก็ไปตามท่ออันนี้ตอนแรกเราก็เติมน้ำจากถังเนี่ยครับใช้แรงโน้มถ่วงของโลกเห็นไหมฮะ
อ่า อืม
ผมก็จะเปิดตัวนี้ เปิดจากถังตัวนี้นะ เห็นไหมผมก็จะเติมน้ำไปก่อนเติมปุ๋ย
อ่า
นะครับ อันนี้เป็นการปล่อยแบบแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าผมจะเปิดปั๊มให้มันทำงานก็ได้นะ
อืม
เนี่ยพอลาน้ำมันได้ระดับแล้วก็ผสมปุ๋ยไปใช่ไหมฮะ
อืม
ผสมปุ๋ยไปแล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะจ่ายน้ำนะครับเราก็จะให้มันดูดปุ๋ยไป
อ่า อืม
นะครับให้มันดูดปุ๋ยไปเดี๋ยวผมจะจ่ายน้ำเนาะ
อ่า ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู
เดี๋ยวผมจะเปิดให้มันทำงานเลยนะ
อ่าครับผม
พอเราเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเราต้องรีบไปเปิดวาล์วข้างใน
อืม อืม
นะแล้วเดี๋ยวผมจะมีที่วัดปริมาตรว่าการให้น้ำแต่ละรอบ
อืม
มันได้กี่ซีซีเราต้องเช็คด้วยเพราะบางทีหัวมันตันเราไม่รู้นะ
อืม อ๋อ
ถ้าหัวมันตันเกิดโอ้ยเราให้เนี่ยน้ำเนี่ย150 ลิตรเนี่ยถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำมันต่ำลงเป็นบางหัวบางทีเราต้องมีการตรวจเช็คละ
อืม
ไปกัน
ป้า
ระวังหัวโดน ครับตอนนี้เราก็จะมาเช็คปริมาณน้ำกันนะครับจากการที่เราเอาขวดน้ำนะครับ ลองเอาไว้สักต้นหนึ่ง นะครับแล้วเราก็มาดูว่าการให้น้ำของเราแต่ละเที่ยวเนี่ยเฉลี่ยต่อต้น มันได้ประมาณกี่ร้อยซีซีแต่จริงๆเราคำนวณเบื้องต้นเอาไว้แล้วล่ะครับว่าเราจะให้น้ำรอบนี้ประมาณต้นละ500ซีซีเพราะฉะนั้น300ต้นก็150ลิตร นะครับแล้วก็เราผสมปุ๋ยไป นะครับ อันนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ300ซีซี เห็นไหมฮะ300ซีซีแต่ว่าน้ำปุ๋ยมันก็ยังเหลืออยู่คงในถังบ้าง
อืม
นิดหน่อยนะครับ300ซีซีนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละหัวมันก็อาจจะมีการเหลื่อมล้ำกันไปนะครับเพราะแต่ละหัวมันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนของมันบ้างนะครับ ทีนี้ <coughs> ในสวนนายโยเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นน้ำบาดาลมี ค่าผินปูนเยอะนะครับ หัวแบบปรับแรงดันเราก็เคยใช้แล้วแต่ประสบปัญหาเรื่องการอุดตัน นะครับไอ้แบบขาปัก
อืม
เราก็ใช้แล้วนะครับมันก็อุดตันบ่อย
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยชุดนี้เป็นแปลงลงดินครับก็เลยลองใช้หัวน้ำหยดแบบ ที่มัน มันไม่ใช่ปรับแรงดันนะครับแต่สามารถที่จะถอดไส้กรองออกมาปรับได้ด้วยนะครับ แล้วก็เดินคู่กับอันนี้ฮะเส้นเมนนะครับ เส้น เมน PVC ผมจะใช้1นิ้วนะครับแล้วก็
แค่หนึ่งนิ้วเองเหรอฮะ
ใช้แค่1นิ้วก็พอแล้ว
พอใช่ไหม
ครับแล้วก็มาต่อรถกับวาล์ว6หุ่นเพื่อที่จะมาเข้ากับท่อ
อืม อืม
PE 25 มิล
อืม
นะใส่หางปลาไหลสวมเข้าไป
อืม
นะครับเนี่ยฮะใส่หางปลาไหลสวมเข้าไปแล้วเราก็ทำท่อแยกไว้
อ๋อ ขึ้นมาแยกอย่างนี้ ซ้ายขวา
ครับครับนะครับ
อันนี้ท่อ PE 6 หุนใช่ไหมฮะ
ครับ25 มิล6หุ่นนะครับ
อืม
แล้วผมก็มาใส่ตัว หัวระบบน้ำหยดของ Super Product ตรงนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวจะถอดให้ดูเนาะ จะได้รู้กัน มันมีชื่อรุ่นแต่ผมจำไม่ได้ละ เนี่ยฮะเป็นหัวแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมีกรองอยู่ข้างในเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะอุดตันไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องมีสเปรย์อีกชุดหนึ่งเวลามันอุดตันเยอะๆผมจะต้องเอามาเปลี่ยน
อืม
นะครับเนี่ยเวลาใช้ไปนานๆพวกคราบปุ๋ยคราบแคลเซียมคาร์บอเนตอะไรเงี้ยมันอุดตันครับเราเอาแบบที่ถอดได้มานะครับ เนี่ยพอเราส่องดูเนี่ย มันมีคราบอุดตันเยอะเลยเนี่ยขาวๆเห็นไหม
อืม
นะครับ พวกนี้ก็ต้องจัดการดีๆ แล้วผมก็ต่อเข้ากับสายไมโครเข้าต้นนะครับสายไมโครก็คือสายอ่อน เนี่ยครับเขาเรียกสายไมโครเป็นสายอ่อน
ปลายสายนี่มีหัวอะไรอยู่ไหมฮะ
ไม่มีครับปล่อยเปลือยเลย
อ๋อ
นะครับ ปลายสายปล่อยเปลือยอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ใช้ มีขาปักสายนะ เนี่ย
อืม
ปักเอาไว้ เนี่ย
ครับอ่า
อย่างเงี้ย แต่ว่าผมจะต้องมีชุดไอ้ตัวนี้สำรองไว้ถ้าเกิดว่าวันนานๆปุ๊บเนี่ยมันมีการอุดตันผมจะต้องถอดกรองออกปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนกรองใหม่นะครับจะต้องเสียเวลานิดนึงเพราะเนื่องจากว่าระบบน้ำเรามันไม่ดีเราจริงๆน้ำมันจะต้องทำการเก็บสำรองเอาไว้ก่อนแต่ทีนี้ว่ามันก็ต้องใช้ทุนอีกเยอะเหมือนกันในการที่จะทำที่เก็บสำรองน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราดูดจากปั๊มน้ำบาดาลมาเก็บในถัง
อืม
2,000 ลิตรนะครับถึงเก็บไว้เป็นวันเก็บไว้อะไรก็ตาม มันก็ยังช่วยลดไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกแคลเซียมคาร์บอเนตมันเป็นเหมือนสารละลายวุ้นมากรองบางทีก็ไม่สามารถที่จะกรองได้
อืม
นะครับแต่ที่กรองเมื่อกี้ที่เราเปิดดูเราเห็นคราบนั่นอาจจะเป็นว่าเป็นเศษตะกอนนอนก้นแล้วก็เป็นเศษของปุ๋ยที่ละลายไม่หมดอะไรประมาณนั้นนะเป็นนิดๆหน่อยๆแต่ว่าพวกนี้ต้องล้างทุกวันเพราะฉะนั้นระบบอัตโนมัติที่เราทำได้ครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องดูว่า
อืม
มัน complete มันสมบูรณ์อะถ้ามันไม่สมบูรณ์ยังไงเราก็ต้องเข้ามาเพราะว่าผมเนี่ยอาศัยว่า 2-3 รอบผมก็ต้องเดินเข้ามาดู 2-3 รอบ <coughs> มีข้อดีไหมก็มีข้อดีทำให้เราได้ดู ถี่ขึ้นนะครับถ้าเกิดเป็นระบบอัตโนมัติเราไม่ได้เข้ามาดูเลยบางทีปัญหาเฉพาะหน้าเราไม่เจอไง
อืม
ใช่ไหมครับนั่นแหละมันเป็นปัญหาสำคัญ บางทีหนูมากัดสายมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่รู้นะครับเอามาดูอีกทีทำไมแถวนี้เหี่ยว <laughs> ใช่ไหมมันมากัดท่อน้ำกัดท่ออะไรต่างๆบางทีมันเข้าในโรงเรือนมาได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เคยมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลแบบต่อเนื่องทีๆมันก็ดีครับคือเป็นการปลูกแบบปราณีตเพราะฉะนั้นการปลูกแบบปราณีตเมลอน เราก็จะได้ของปราณีตนะครับเดี๋ยว การปลูกเมลอนปราณีตทำแบบไหนยังไงเดี๋ยวผมก็จะอธิบาย ในคลิปต่อไปให้แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับระบบน้ำเนาะ ระบบ
ขอบคุณพี่โยมากนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมกับพี่โยลาไปก่อน สวัสดีคร
คัรับ
บ